สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาปอกันกับในเสาร์ของมือวันที่1นะคะเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่น มีแนวทางมาฝากแล้วนะคะแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นในคลิปนี้นะคะรัฐบาลไทยค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีนะคะ
ครับผม
ค่ะโอ้หนาวแล้วค่ะเนาะหนาวปะคะท่านคุณ
ครับอุ่นขึ้นนะครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
มาถามนี่ละค่ะเช้านี้แล้วค่ะ
โอ้ครับก็ฝัน <laughs> อยู่ครับผม
ค่ะ
ฝันขึ้นมากับวันพระว่าครับ
จ้า
ครับฟังอันคัมภีร์จักหน่อยเนาะครับผม
ได้เลยค่ะ
ครับผมเพราะว่ามันเป็นหยังคือเกิดเดือดร้อนเนาะเป็นหยังคือน้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆทั่วโลกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเขียนไว้แต่กึ่งพุทธกาลพุ่น
ค่ะ
ก็เบิ่งเหตุการณ์ไปเรื่อยว่าจริงหรือเท็จนะครับผม
ค่ะ
จะแห้งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเมืองเหนือน้ำท่วมเมืองหลวงหล่มใหญ่เมืองเกยฟัง บ้านกระห่างโค่นถล่มเป็นผุยพายุหมุนจมลงเมืองพื้น โลกธาตุเกิดขึ้นแล้วในเมืองคนหลายแห่งพอผู้มามอบให้เป็นหยังเจ้าจึงลืมความ เห็นโทษอันมหันต์ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก มาปงเขาเสาออกดอกเขาไก่พันเขาไม่ไล่ไม่เล่าหนึ่งเขาบ่ห้อมมันว่า
ค่ะ
อยากยังให้รีบกินนะครับ โรคสมือโรคมือเดียวตายเจ็บหัวปวดท้องไปโรงพยาบาลมาท่านตายกลางทางก็มีนะครับ
แม่นค่ะ
ครับผมภาคใต้จะบ่ยั่งยังเลยเห็นว่าอีกบ่กี่สิบปีก็โคราชจะเป็นตีนทะเลแน่นอนนะครับ
อืม
ในคัมภีร์เพิ่นนะ
ค่ะ
นั่งเป็นดินก็ยกฟ้าก็รู้เห็นบ่ได้เนาะนั่งซื่อๆฟ้าพาโค่นส้นเขานะ
ค่ะ
ครับผมมันจะเหลือแต่สามหุ่มโพธิ์ศรีนะมั้งครับเหลือสภาคอีสานนี่แหละ
ค่ะ
มันก็มึงไปเรื่อยๆนะว่ามันจริงหรือเท็จมันก็เห็นให้เบิดอะเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็เอาแค่นั้นนะครับผม
จ้าได้ค่ะ
ครับผมฝันว่าผู้หญิง ร่างใหญ่ๆอ้วนมาบอกผู้เฒ่านะ
อืมค่ะ
เพิ่นว่า ถ้ามึงเพิ่นว่าอันเด็กจะออกตัวโอ้ยผมบ่ฮู้หรอก
ค่ะ
บ่ฮู้หรอกแม่ประมาณนะ
ค่ะ
ว่าเด็กมันสิออกกัน569แล้วเพิ่นว่า
569
ครับกับ70เพิ่นว่านะครับ
โอ้569แล้วก็70ค่ะ
ครับผม ก็แค่นั้นนะครับผม
อืม
ฝันตีสี่กว่าๆตีห้าใกล้กันก็เลยหูเมื่อนะ
ค่ะ
ผู้เฒ่านะผู้หญิงบ่เคยเห็นเพิ่นหรอกมันอ้วนจักหน่อยนะครับร่างท้วมๆแบบ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้แล้ว ถ้าอายุแม่มึงจักปีเพิ่นว่านะ
ค่ะ
โอ้ยบ่ฮู้แล้วแม่70ปีพอดีแล้ว
โอ้
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอัน 569กับอัน70เพิ่นก็ให้ทายอายุเพิ่นนะโอ้ยผมบ่ฮู้ดอกแม่ผมว่านะในความฝัน
ค่ะ
แม่70ปีพอดีเพิ่นว่านะครับ
อืมค่ะ
ก็เลย ไก่ขันก็ได้หูเมื่อนะครับ
ค่ะ
แค่นั้นนะครับผม
เว้าสู่ภรรยาฟังแล้วบ่นี่คะนี่
บอกแล้วครับผม
เพิ่นว่าจั่งใดล่ะเพิ่นมักตัวใดล่ะคะ
เพิ่นมักอัน269ครับผมเพิ่นเลข3ตัว
โอ้เพิ่นมัก
69นี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นก็มักนำกันนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
68 69
อืมค่ะ
นะคำมันลงเตรียมนะครับ
ค่ะ
ครับผม ก็แค่นั้นนะครับผม
68 69เนาะค่ะเนาะหาเทียมมาลง
ครับผม
จ้ะได้เลยค่ะ
แต่ผมซื้อลอตเตอรี่มาฝันว่าได้กินอะไรอย่างเลยนะ
ซื้อตัวใดล่ะลอตเตอรี่คะ
ผมซื้อ ผมหา569มันบ่มีนะมันเบิด
ค่ะ
มันบ่มีหรอกว่า68ก็มันเหลือแต่อัน686ก็ได้ใบหนึ่งนะ686
โอ้686
ครับผม
ค่ะ
ลอตเตอรี่ได้ใบเดียวนะครับ
โอ้ค่ะ
ครับผม
อืมมันบ่มีบัดติ569
ครับครับผม
อืมจ้ะ
ครับก็มีแค่นั้นนะครับผม
ได้ค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีเด้อมื้อนี้เด้อมันๆค่ะ
ครับผมแอดมินคือกันครับผม
ค่ะ
พี่น้องคือผู้ทุกคนทุกครอบครัวคือกันครับผมให้พ้นจากโรคจากไฟครับผม
ค่ะ
หายจากโรคพยาธิโรคป้าครับผม
ค่ะ
ให้ร่ำมารวยทุกครอบครัวครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมือนี้นะคะของคนนอนป่าฝันแม่น569นะคะ569 568 68 69 70นะคะพี่น้องคะภรรยาของคนนอนป่าฝันแม่นเล่ามา269เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวที่คนนอนป่าฝันแม่นเล่าฝันได้ว่าเพิ่นมาบอกเนี่ยก็คือ569กับ70ค่ะพี่น้องคะ569แล้วก็70นะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้นะคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นำไปพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักถ้าชอบ อย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดเด้พี่น้อง 22 องศานะคะ พี่น้องคะ ในขณะนี้ 8 โมงกว่าๆ สิเข้า 9 โมงนะคะ 8 โมง 52 22 องศา มื้อเช้านี้ 17 องศานะคะ พี่น้องคะ มื้อเช้า 17 องศาเนาะ ตอนช่วงตี 4 ครึ่งนะคะ แอดอาบน้ำมื้อเช้านี้ตี 4 ครึ่งพี่น้อง บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นดอก ก็อาบน้ำ เปิดจากอันก๊อกก็อาบเลยพี่น้องคะ เอาล่ะ พี่น้องคะ ก็มีมื้อนี้กับมื้อวานนี้อากาศอุ่นนะคะ บ่หนาว บ่หนาวปานใดพี่น้อง อยู่ที่ 10 17 18 มื้อวานนี้ก็ 18 มื้อเช้า มื้อวานนี้ 18 มื้อเช้านี้ 17 เนาะค่ะเนาะ ในช่วงเช้าๆ เนี่ย ตี 4 ตี 5 เนี่ยพี่น้อง บ่ถือว่าบ่หนาวปานใดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก็อากาศอุ่นขึ้นมาแหน่จักหน่อยอยู่ดอกค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอาจั่งใดก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็เปลี่ยนแปลงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทางภาคใต้ก็ฝนตกเนาะ ทางบ้านเฮาก็หนาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ผู้ใดอัน FC ท่านใดนะคะ เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วบ่ทันได้กดติดตาม อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ กดติดตามเอาไว้ กดไลค์กดแชร์นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ หรือว่าอาจารย์ท่านใด เซียนท่านใดนะคะ อยากมาแบ่งปันแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องก็โทรเข้ามา ติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะเด้อ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เบิ่งแล้วรวยให้ไว้ ก่อนที่สิเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ก็สิมีเบอร์โทรศัพท์พร้อม ID Line นะคะ สะดวกช่องทางใดโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับทุกๆ อาจารย์ทุกๆ เซียนเลยนะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ เช้านี้แนวทางของคนนอนป่าฝันแม่น มื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ ไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัส